โอ้ตั้งใส่นะเตียงสิบ่อยากฮักบ่เลย ตั้งสิบ่อยากฮักติ
วิทยาฮักภาษา ตั้งมา หลายปี
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ตั้งมาเป็นปีเลย
สบายดี เอฟ ซี เบิดทุกคน เคยเฒ่าพี่น้องเคยเฒ่าไปเก็บเอาโต๊ะเอาเต็นท์ จากงานดองเนาะ
สบายดีพี่น้อง
คือสิเบิดแล้วเนาะให้งานบัดนี้เนาะ
คิดว่า
พังเบิ่ง
คิดว่าสั้นแหละ เพราะว่า
บ่เบิดบ่เบิด จานขีดอีก
มึงอยู่ใครวะ
ยังอีกจานขีดนะพี่น้อง ยังบ่เบิดดอก
ว่างไว้ก่อน
อุบแล้วมันลงมาแม่มันนี่มันคือบ่ลง
ลงมาแม่ลูกเล็กสิทับนะลงมา
โอ้ยแม่
เมน เมน ลงมาลงมา ลงมาเล็กทับบัดสิหัวแตก คือคืออ้ายอีกได้หันน่ะ ไอ้อ้ายยังก็เพิ่นน่ะ
ลุก
ม่อน มอดเออมอดมอดก็หัวแตก
มอดก็หัวแตกเลย
หัวแตกย้อนม่อนม่อนเอามาหินถูบ ลงมาโอ้ยเบิ้งคือว่าหยากเธอเบิ้ง
ลงก่อนลงก่อนได้ไหม
เบิ้งลงแม่
ลงเหย่งลง
ลง
กูไปนั่งซิ่งซ่าลูก
เอาอันนี้วางแขน
ลงไวๆขยันเจ็บ
ระวัง ระวังความเดิน
เออโอ้ยพี่น้อง
นะไปนั่งเล่นนะ ซิ่งซ่าเลย
คันบ่เว้าแบบอันการเมืองนี่
ตั้งกลาง
คือสิบ่น่ะ
ตั้งตัวเสากลาง
เฮ้ยว่าวยังเอ้ยว่าวแบบการเมืองหรือว่าวแบบยังเกาะ
ว่าแบบอารมณ์มารวยช่วยด้วย
บ่ว่าวว่าวแบบอันน่ะว่าวแบบทหารบ่ ว่าวอ่อนว่าวโยนบ่พังว่าวใส่การทหารโหลด
มาตรการความรุนแรง
อืม ลงลงกับบ่ลงมึงเบิ้งลงไหมขยัดเจ็บลงไว้บ่ขาน มักใส่การทหารเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ลุงแองกกับมาซอย ว่ามาแทนหมอต้นตาลบ่เด้อ งานพี่น้องเพิ่นงานญาติเพิ่นเนาะ เคยเฒ่าก็ไปซอยเพิ่นก็เลยซอยคืนบัด โต๊ะเต้นก็บ่ค่อยได้ออกงานเนาะพี่น้องเนาะมันบ่มีโต๊ะมันแตกเบิด เราไปลงงานนั่นป้ากองมาก็แตกสามอันก็บ่ได้ไหลเอาเงินพอกีบเนาะ เงินป้ากองมาน่ะแตกสามเว้ย บ่ได้เอาเงินพอกีบแล้วตั้งตัวเองเบิดคุณเนาะพี่น้อง ถ้าสิไปไหลมันก็บ่คือ อีหยังอ่ะนะป้า ป้า เอามาให้กินแน่ เบิดแล้วบ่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 
ปลาหมึก
อืม
เมนูโอผมตัวเดียวแหละเอามากินอยู่ คู่แควกันพี่น้อง
ปลาหมึกปลาลี
อืม
ของเฮาเบิดแล้วของเฮาน่ะ
หมดแล้ว ฮะ
รถเข็นเฮาเด้
ถ้าเคนได้ซะ
รถเข็นบ่เห็นครับ
โอ้ หาเด้ผู้เอ้ยรถเข็นอยู่ผู้เฮาไปเก็บขี้เหงื่อ
สบายดีจ้า
ฮะเออเลย
เออเอามาให้
เฮาไปเก็บขี้เหงื่ออยู่ป่ายม
เอามาเทก่อนมา
บ่เก็บขวัดบ่พื้นน่ะนะพื้นไม่โพน่ะ
เจ้าเพิ่นดังเพิ่นพระเจ้าดังอันน่ะ ดังทาน
ป้าเหมาไปส่วนเอาซอจ่อยมาเคียน ขี้เหงื่อเคียอันนี้เนาะพี่น้องเพราะว่า เมื่อน่ะเพิ่นห้านต้นโพลง แล้วมันหก
จุดบ่ได้จุดมันได้แพงผู้ผู้
ฮะ
พี่ให้มาจุดดิ
อันนี้นะมันเป็นกองทางขยะคอยอันนี้นะมันมันเหล็กเขาเจ้าห้าน ต้นโพทับแล้วมันจูดบ่ได้บัดนี้ อันนี้เป็นอัน ทางขยะ สาวแพงอนามัยเนาะพี่น้องเอามาถอกสิไว้จูด เขาเจ้ามา ตัดอันน่ะใส่ ต้นโพใส่เลยบ่ได้อันนั้น
แพงเอาไผ่มาใส่เลยเด้อ ให้มันใหม่ไปนำ
เคยอนามัยอยู่เบิดปีได้ดินะเจ้าน่ะมักตาลหล่นอีกไง
บ้านนี้
เบิดปีแล้วเฮ้ยเฮือนแก้มต้นไม้น่ะ
เงื่อนแคมต้นไม้เบิดใบม่วงแล้วใบโพเบิดใบโพแล้วตัวใบตาลเบิดใบตาลแล้วหมากตาล
คาดมาให้เอื้อยในเด้อแพงแบบหลังก็
เบิดหมากตาลแล้วก็ใบลำไยใบคูนโอ้ย เห็นบ่สะแพงจะสั่งเคยเถาฮ้อนฮ้อนออกว่าเมื่อยปัดเด้ว่ะ ว่าฮ้อนออกฮ้อนบ่ได้ปัดบาดนี้พี่น้องเอ้ยแถมใบเพิ่นมาป่งบาดนี้ บอส มาใส่เกิบ อย่าแล่นออกมาเด้อมอเตอร์ไซค์มาแล้วผู้รถมาแล้ว อย่าแล่นมาเด้อ มามาบัดนี้มามาหาใส่เกิบมา เฮ้ยตัวคือบ่เอาพลอยมากัดกาดเฮ้ยคือใส่มือนั่นน่ะ
โอ้ยบัดแล้วจึงเอาคาดมา เอาแต่ขวดเฮ้ยเอาแต่ขวด เอาขวดขวดไปลงหลุม สบายดีจ้า สบายดีเด้อสบายดีเด้อ สบายดีเด้อ เอฟ ซี ทุกคนเด้อเด้อไม่ลูก
เออหวัดดีเพิ่นนะ เออว่าละ
ตบมือซบใจ ร้านข่อยเก่ง
มา
ร้านข่อยเก่งมาแม่ไม่ใหญ่ว่ะไม่ใหญ่ว่ะคนหล่อสิเหยียบแก้วอ้ออ้ออ้อ
ไปไปใส่เกิบไปใส่เกิบ
คนหล่อสิเหยียบแก้วใหญ่เหมือนว่ะไปใส่ลูก แกะแต่เล็ก แม่แม่ใหญ่มีอยู่ไปใส่เกิบกัน
เอามา
อย่ามาขวดแก้วสิบาท
นั่นใส่เกิบมาเลยเบิ้งเบิ้งให้เบิ้งด้วยบัดนี้ ป้าใส่ก็ใส่บ่ถือขาง มามาเปลี่ยนขางก่อนลูกเปลี่ยนขางก่อน
อ่ะเข้าไปหน่อยนะ
ป้าแก่งคูณ
บ่อึดบ่อยาก
อยู่อยู่อยู่นาเล่านะไปใส่เบิดเลย
เอื้อยนะคนมา
คนมาอยู่ใส่เอ้ย
เออตัวหนาเล่านะมันเกลื่อนไปที่เอื้อยเอามือดัง ได้รถเข็นหนึ่ง
เออ พ่อเฮาว่าพื้นเฮาไปใส่อยู่ดีๆก็หาย
เรียกว่าหกขับที่
ตะกี้กล้องเบิ่งใหญ่เนาะพี่น้องตอนนั้น
โอ้ยมันจนหักขลอนขะแหลน
ตอนลุงอันจันทาเสียกับเขาบ่มีพื้นก็เลยให้มาเอา
แม่นเขาก็มาเอาอยู่ที่สองรถ สองรถเข็น
แต่ว่าพื้นเฮือนจะแพงน่ะซอยแต่เฮือนดี
ของป้าเมากับรถไถหนึ่งก็เอาไปซอยกันดีในเท้าเต้าอันเด้อ
ยับเขา อัดพื้นน่ะบ่ได้แม่นไปหาดอกพื้นหั่น อยู่ในหนาเฮือนหนาซ่านเนี่ยเนาะพี่น้องแต่ว่าก็ได้ทำบุญเนาะ ตะกี้สาวแพงน่ะดังพื้นได้แต่ข้าวแม่สาวแพงอยู่น่ะดังพื้น
แม่น บอกแม่ครัวอะไรทุกเชิญก็มาเอาโลด
แม่สาวแพงอยู่น่ะดังพื้นเพราะว่าเราบ่มักดังถ่านดังเตาเนาะเรามักดังพื้นแบบโบราณเนาะพี่น้อง ทั้งดังทั้งจี่เราอ่ะอยากปิ้งเขียดก็ปิ้งได้อยาก เตาบัดเขาได้ปิ้งเขียดบัดปิ้งแต่เขียดเราอ่ะ แม่สาวแพงน่ะมักดังพื้นมีฮอตมีฮอตขี้อันขี้ขี้ตะไคร้ดังพื้นเนาะพี่น้องเนาะ
อายุห้า
ฮะ ห้าวนี่แหละ โอ้ยลูกชายบอส เพิ่นก็อยากทำความสะอาดซอยป้าซอยแม่จอย ให้เขาเฮือนเขาเฮือนกับบอกเขาเนาะบอสเนาะรถใหญ่มากเนี่ยรถใหญ่สิเหยียบ มา เบิ่ง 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 เขาเด้ออย่าออกมาเด้อบัดนี้เด้อ สิเป็นบุญนะพี่น้องอยู่บ้านบุญวันที่สิบเก้าหาสามสิบ
นั่น แล้วไปพื้นไปนี่ก็กวาด
บอสมอเตอร์ไซค์มาบอส ไปไปลบลบ
ไปไปไป
ไปไป
ไปไป
เอาเป็นไปได้ เฮ้ยเอายังมาใส่ป้า
ไป เสียงจักจั่นห้อง
ยังมาใส่ป้า
อันนี้เป็นกระสอบขวดแก้วนะพี่น้องซาแพงเก็บไว้ ตะกี้ว่าสิเก็บไว้ขาย ทางเบิ่งมันสิได้ขายหรือมันสิลงหลุม หลุมเคยเถ่าก็สิเต็มเลย โอ้อยู่วัดก็ ชาวบ้านกำลังทำความสะอาดเนาะพี่น้อง อันนั้นกำลังปรึกษาหารือกันยังเนาะอยู่หน้าเฮือนครัว อุ้ยมึงวางทุกหล่นละบอส ผู้ ผู้มึงวางทุกหล่นละปุ๊ ข้าจ่อยกับเขามาแต่เสา เฮ้ยป้ายตัวนี้มันคือโหงยลงเถอะเฮ้ย เออ เขาคือเห็ด เนินแท้เขาคือบัวสั้นขึ้นไง เขาเห็ดเนินน้อยเนาะ อันนี้มาสะเพงสีผ้ามาเบิ่งเครื่องไม้นะพี่น้อง ไม้อัน อันที่เป็นผูกเป็นพางไว้นี่เขาไม้ ไม้ไว้บ่อนสิมาขายของเนาะพี่น้องเนาะขายของขายเครื่อง ป้าไปว่าหน้าทางนี่เต็มแล้วเนาะหน้าเราสาวแพงกับไม้แล้วโอ้ ทาง นี่ก็ไม้ไม้พางไว้เนาะพี่น้องบ่อนเพิ่น ที่มาขายของขายเครื่อง ชาวบ้านกำลังปรึกษากันบ่อนสิหับแขกบ่เนาะโอ้
เราปักไว้ซื้อ เออเราจองสองสามบอนพูดเขาว่าแล้วว่ารู้เพื่อเป็นการข้องใจของหลายคน
เขาจองห่านขาย
เออเขาจองไม่ซื้อเขาบ่ให้ได้กันแล้วเต้ เขาจองสามบอนพุ่น
ข้างนอก
อ่าโอเคนะพี่น้อง สาวแพงก็สิขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ รอชมคลิปหน้าได้พี่น้องเด้อสบายดีสบายดี บอสบอสบอสอย่าย่างออกไล่ทางนะบอส
อ้าวเหงื่อแตก